PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า ความคิดของเราเนี่ยสามารถควบคุมสิ่งของได้โดยตรงเลย
ค่ะ
จากที่เคยเห็นในหนังไซไฟ ตอนนี้มันใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
ค่ะ เรื่องแขนขาเทียมควบคุมด้วยสมองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือที่เรียกว่า บี ซี ไอ Prosthetics
ค่ะ มันคือเทคโนโลยีที่เอ่อพยายามจะเชื่อมโยงความคิดหรือว่าเจตนาของผู้ใช้งานเข้ากับแขนขาเทียมโดยตรงเลย
เป้าหมายหลักๆก็คือ
ก็คือเพื่อฟื้นฟูการเคลื่อนไหว หรืออาจจะไปถึงขั้นการรับความรู้สึกให้กับคนที่สูญเสียอวัยวะไป หรือว่ามีภาวะอัมพาตให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราดูกันมานี้ก็ถือว่าครอบคลุมมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องตัวเทคโนโลยีเอง กลไกเบื้องหลังเป็นยังไง
อือฮึ
ผลกระทบต่อผู้ป่วยจริง ๆ ที่ใช้งาน ไปจนถึงอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง
ค่ะ
ภารกิจของเราเลยก็คือการกลั่นเอาเฉพาะส่วนที่ เอ่อสำคัญที่สุดออกมาทำความเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ว่าเทคโนโลยีนี้มันทำงานยังไง แล้วมันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนไปในทิศทางไหนกันแน่
ค่ะ หัวใจหลักของมันเลยก็คือการสร้างเหมือนเป็นสะพานเชื่อมนะคะ ระหว่างระบบประสาทของเรากับเครื่องจักรกล
สะพานเชื่อม
ใช่ค่ะ คือแปลความตั้งใจหรือเจตนาที่จะขยับ ซึ่งมันจะปรากฏออกมาเป็นสัญญาณไฟฟ้าในสมอง หรืออาจจะเป็นที่กล้ามเนื้อก็ได้ ให้กลายเป็นคำสั่งไปควบคุมแขนขาเทียมได้จริง ๆ
ครับ แล้ววิธีหลักๆ ที่ใช้สร้างสะพานที่ว่านี่ มีแบบไหนบ้างครับ เอาแบบที่เอ่อพอจะเห็นภาพชัดๆหน่อย
ได้ค่ะ ถ้าเอาแบบหลักๆ เลยนะคะ จะมีอยู่ สอง แนวทางใหญ่ ๆ ค่ะ ในการอ่านสัญญาณ
ครับ
แนวทางแรกคืออ่านจากสมองโดยตรงเลย อันนี้ก็จะมีทั้งแบบที่เอ่อต้องผ่าตัดฝังชิปอิเล็กโทรดเข้าไปในเนื้อสมองส่วนสั่งการเลยค่ะ
ฝังเข้าไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างพวก Utah Array ที่ใช้ในโครงการวิจัยดัง ๆ อย่าง BrainGate อะนะคะ
แบบฝังในสมองนี้ฟังดูก็น่าจะเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์คงจะดีที่สุดเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือมันให้สัญญาณที่ค่อนข้างละเอียดที่สุดเลย ทำให้เราควบคุมการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้
ซับซ้อนขนาดไหนครับ
อย่างเช่น ขยับนิ้วแต่ละนิ้วของแขนกล อย่าง เอ็ม พี แอล ของ Johns Hopkins ได้เลยนะคะ
โห
แต่ก็แน่นอนว่าต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงจากการผ่าตัดสมอง ทำให้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นวิจัยทางคลินิกเป็นหลักค่ะ
ครับ แล้วมีแบบอื่นอีกไหมครับ นอกจากฝังชิป
มีค่ะ อีกแบบในกลุ่มอ่านจากสมองก็คือแบบที่ไม่ต้องผ่าตัด
อ๋อ
อันนี้จะใช้เป็นหมวก อี อี จี แปะบนหนังศีรษะเพื่อจับคลื่นสมองจากภายนอกเอา
แบบ อี อี จี ที่เราเคยได้ยินกันบ่อย
ใช่ค่ะแบบนั้นเลย ปลอดภัยกว่ากันเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าข้อจำกัดก็คือสัญญาณมันจะหยาบกว่ามาก
ๆ ครับ
ทำให้ควบคุมได้แค่คำสั่งง่ายๆ ไม่กี่อย่าง แล้วก็มีสัญญาณรบกวนค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม เหมือนเราฟังเสียงจากนอกห้อง เทียบกับเข้าไปฟังในห้องเลยนะครับ ความชัดเจนมันต่างกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งซึ่งเอ่อแนวทางนี้จะนิยมมาก โดยเฉพาะที่เริ่มมีใช้กันจริง ๆ ในเชิงพาณิชย์แล้ว
แนวทางไหนครับ
คือการอ่านสัญญาณจากส่วนปลายค่ะ ที่อยู่ใกล้ ๆ กับแขนขาส่วนที่หายไป
อ๋อ ไม่ได้อ่านจากสมองโดยตรง
ใช่ค่ะ ที่แพร่หลายที่สุดเลยก็คือ myoelectric หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า อี เอ็ม จี ค่ะ
อี เอ็ม จี
ค่ะ อันนี้จะใช้อิเล็กโทรดแปะบนผิวหนัง เพื่อจับสัญญาณไฟฟ้าตอนที่เราเอ่อเกร็งกล้ามเนื้อส่วนที่ยังเหลืออยู่อะนะคะ
อ๋อ ครับครับ เพราะถึงแม้ว่าแขนขาจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าสมองเราก็ยังส่งคำสั่งมาที่กล้ามเนื้อตรงต่อแขนต่อขาเดิมอยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ สัญญาณ อี เอ็ม จี นี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนตัวแทนเจตนาของเราที่เอามาใช้งานได้จริง
ครับ
พวกแขนกลไบโอนิกทั่วไปอย่างของ Ottobock หรือว่า Össur ก็ใช้หลักการนี้เป็นพื้นฐานเลยค่ะ
แสดงว่าแบบ อี เอ็ม จี นี่ค่อนข้างจะเป็นทางสายกลางที่สมดุลพอสมควรเลยนะครับ ระหว่างประสิทธิภาพกับความเอ่อไม่ซับซ้อนมากในการใช้งานจริง
ก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นค่ะสำหรับเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ยังมีการพัฒนาต่อยอดจาก อี เอ็ม จี ไปอีกนะคะ เช่นมีการใช้เทคนิคผ่าตัดเสริม
ผ่าตัดเสริม
ใช่ค่ะ อย่าง ที เอ็ม อาร์ หรือ Targeted Muscle Reinnervation ค่ะ อันนี้คือการผ่าตัดย้ายเส้นประสาทให้มาเลี้ยงกล้ามเนื้อในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้เราได้สัญญาณ อี เอ็ม จี ที่เอ่อชัดเจนขึ้น ควบคุมได้หลายรูปแบบมากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าทำให้การควบคุมมันละเอียดขึ้นไปอีกขั้น
ใช่ค่ะ แต่นอกจากการอ่าน อี เอ็ม จี ที่ผิวหนังแล้วนะคะ ก็ยังมีการพัฒนาที่เอ่อล้ำไปกว่านั้นอีกในกลุ่มที่อ่านสัญญาณจากส่วนปลายเหมือนกัน
มีอะไรอีกครับ
ก็อย่างเช่น การฝังอิเล็กโทรดเข้าไปรอบๆ เส้นประสาทโดยตรงเลย
ฝังรอบเส้นประสาทเลย
ค่ะ หรือว่าใช้เทคนิคที่เรียกว่า osseointegration
Osseointegration
ใช่ค่ะ คือการยึดแกนไทเทเนียมเข้ากับกระดูกของผู้ใช้โดยตรงเลย อย่างเช่นระบบ อี โอ พี อาร์ เอ ของบริษัท Integrum ที่สวีเดนนะคะ
ยึดกับกระดูกโดยตรงเลยเหรอครับ มันมันช่วยเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ค่ะ มันช่วยให้การเชื่อมต่อระหว่างร่างกายกับตัวแขนขาเทียมเนี่ย มันมั่นคงแข็งแรงมาก ๆ เลยค่ะ ไม่มีการเลื่อนหลุดเหมือนเบ้าสวมแบบเดิม
อ๋อครับ
ๆ และที่สำคัญคือแกนไทเทเนียมเนี่ยยังใช้เป็นช่องทางสำหรับเดินสายไฟจากอิเล็กโทรดที่ฝังไว้ข้างใน เพื่อเชื่อมต่อกับเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อได้โดยตรงเลย
โห ทำให้ควบคุมได้ดีขึ้นไปอีก
ดีขึ้นมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เอ่อที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มันสามารถส่งสัญญาณความรู้สึกกลับไปให้ผู้ใช้รับรู้ได้ด้วยนะคะ
ความรู้สึกหมายถึงสัมผัสอะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ มีผู้ป่วยชาวสวีเดนชื่อคุณแมกนัสนะคะ เขาใช้ระบบ อี โอ พี อาร์ นี้ในชีวิตประจำวันเลย ขับรถบรรทุกทำงานได้เกือบเหมือนเดิมมาหลายปีแล้วค่ะ
โห น่าทึ่งมาก ๆ เลยครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การสั่งการอย่างเดียวนะครับเนี่ย แต่เริ่มมีการส่งความรู้สึกกลับไปด้วยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเบื้องหลังการทำงานทั้งหมดนี้ล่ะครับ มันต้องอาศัยองค์ประกอบอะไรบ้างทั้งในเชิงวิศวกรรม แล้วก็ความเข้าใจเรื่องสมองของเราด้วย รับสัญญาณ
ก็คือการใช้อิเล็กโทรดแบบต่างๆ ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝังในสมอง อี อี จี อี เอ็ม จี หรือว่าฝังรอบเส้นประสาท
ครับ ความท้าทายตรงนี้คืออะไรครับ
ความท้าทายหลักๆ ก็คือทำยังไงให้เราสามารถรับสัญญาณได้ชัดเจน แล้วก็มีความเสถียรในระยะยาว โดยที่ร่างกายไม่ต่อต้าน หรือว่าไม่เกิดพังผืดแผลเป็น มาบดบังสัญญาณไปซะก่อนนะคะ
อืม เข้าใจครับ แล้วพอรับสัญญาณมาได้แล้วขั้นต่อไปคืออะไรครับ
ขั้นต่อไปคือ สอง การถอดรหัสสัญญาณหรือ decoding ค่ะ
ถอดรหัส
ตรงนี้ล่ะค่ะที่ เอ ไอ หรือ Machine Learning เนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ เลย
อ๋อ เอ ไอ เข้ามาช่วยตรงนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าสัญญาณจากร่างกายเราเนี่ยมันซับซ้อน แล้วก็มีสัญญาณรบกวนเยอะมาก เอ ไอ จะเข้ามาช่วยกรองสัญญาณ แล้วก็แปลความหมายของสัญญาณเหล่านี้ให้เป็นคำสั่งควบคุมที่แม่นยำ
เช่น
เช่นกำลังจะเหยียดแขนเนี่ยน่าจะนำจะกำมืออะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ต้องทำได้เร็วมากๆ แบบ real time เลยนะคะ
ครับครับ ต้องทันทีทันใดไม่งั้นมันก็ไม่เป็นธรรมชาติ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ สาม การเคลื่อนไหวหรือ actuation
ครับ ตัวแขนขาเทียมเอง
ใช่ค่ะ ตัวแขนขาเทียมเองก็ต้องมีกลไก มีมอเตอร์ มีเซ็นเซอร์ ที่มีน้ำหนักเบา แต่ก็ต้องแข็งแรงพอที่จะทำงานตามคำสั่งที่ถอดรหัสมาได้จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วการถอดรหัสสัญญาณนี่เองที่เป็นเหมือนเอ่อล่ามแปลภาษาเลยนะครับ จากภาษากายภาพ สัญญาณไฟฟ้าเป็นภาษาเครื่องจักร
ใช่เลยค่ะ เป็นล่ามเลยแล้วล่ามคนนี้เนี่ยก็ต้องเรียนรู้ผู้ใช้แต่ละคนด้วยนะคะ
อ๋อ ต้องมีการปรับเทียบหรือ calibration
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือสมองของผู้ใช้เองเนี่ยก็เรียนรู้ที่จะพูดภาษาที่เจ้าล่ามหรือ เอ ไอ เนี่ยเข้าใจได้ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ
เอ๊ะ ยังไงนะครับ
มันเป็นเหมือนการปรับตัวสองทางอะค่ะ หรือ two way adaptation คือทั้งคนทั้งเครื่องจักรเรียนรู้ซึ่งกันและกันปรับเข้าหากัน
โห ตรงนี้เองสินะครับ ที่ความยืดหยุ่นของสมองหรือที่เรียกว่า neuroplasticity เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยค่ะ สมองของเราเนี่ยเก่งเรื่องการปรับตัวอยู่แล้วนะคะ ถึงแล้วว่าจะสูญเสียอวัยวะไป แต่สมองส่วนที่เคยควบคุมอวัยวะนั้นๆเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะคะ เวลาที่เรานึกถึงการเคลื่อนไหว
อ๋อ ที่เรียกว่า phantom limbs หรือแขนขาหลอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การที่เราฝึกใช้ บี ซี ไอ บ่อยๆ เนี่ย สมองจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวงจรประสาทของตัวเอง แล้วก็เริ่มมองว่าแขนขาเทียมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายจริง
เหมือนเป็นอวัยวะของเราจริง
ๆ ใช่ค่ะ ผู้ใช้หลายคนบอกว่าพอใช้ไปนานๆ เนี่ย มันไม่รู้สึกเหมือนเป็นแค่เครื่องมือแล้ว แต่มันรู้สึกเหมือนเป็นแขนหรือเป็นขาของตัวเองจริง ๆ เลย
ๆ การที่ผู้ใช้รู้สึกเป็นเจ้าของอุปกรณ์หรือ embodiment นี่น่าจะสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วการส่งความรู้สึกกลับไปให้ผู้ใช้หรือ sensory feedback ที่เมื่อกี้เราพูดถึง มันช่วยเสริมตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
โอ้โห ช่วยได้มหาศาลเลยค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าเราหยิบจับอะไรโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย มันจะงุ่มง่ามขนาดไหน
จริงครับ คงกะแรงไม่ถูก
ใช่ค่ะ sensory feedback เนี่ยทำให้การควบคุมมันเป็นธรรมชาติขึ้นมาก ๆ ลดความรู้สึกแปลกแยก ช่วยให้เรากะแรงหยิบจับของได้ดีขึ้น อย่างที่บอกค่ะ เช่น รู้ว่ากำลังจับไข่อยู่นะ ไม่ใช่ก้อนหิน
ครับครับ
แล้วก็มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ ที่พบว่ามันช่วยลดอาการปวดแขนขา phantom limb ได้ด้วยนะคะ
โหลดอาการปวดได้ด้วย แล้วเอ่อวิธีการส่งความรู้สึกกลับไปเนี่ยเขาทำงานยังไงครับ
ก็มีหลายวิธีค่ะ ตั้งแต่แบบง่ายๆ เช่น ใช้การสั่นเตือนที่ผิวหนังเพื่อบอกระดับแรงกด
อ๋อ สั่นบอก
ค่ะ หรือถ้าเป็นระบบที่ซับซ้อนขึ้น อย่างพวกที่ฝังอิเล็กโทรดเข้าไป ก็อาจจะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปกระตุ้นที่เส้นประสาทรับความรู้สึกที่ยังเหลืออยู่โดยตรงเลย
กระตุ้นเส้นประสาท
ค่ะ หรืออาจจะล้ำไปถึงขั้นกระตุ้นที่เปลือกสมองส่วนรับความรู้สึกหรือ somatosensory cortex โดยตรงเลยก็มีค่ะ
กระตุ้นสมองส่วนรับความรู้สึกเลย
ใช่ค่ะ มีการทดลองที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถรู้สึกได้ถึงผิวสัมผัส หรือว่ารูปทรงของวัตถุที่แขนกลกำลังจับอยู่ได้จริง ๆ เลยนะคะ
อย่างกรณีของคุณเนธานโคแพลนที่ออกข่าว ที่ไม่เพียงแต่ควบคุมแขนกลได้ด้วยความคิด แต่ยังรู้สึกถึงการสัมผัสผ่านแขนนั้นได้ด้วย
ใช่ค่ะ นั่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ เป้าหมายสูงสุดของเทคโนโลยีนี้ก็คือการสร้างวงจรปิดหรือ closed loop ที่สมบูรณ์แบบ
วงจรปิด
ใช่ คืออ่านคำสั่งการเคลื่อนไหวจากสมอง แล้วก็ส่งข้อมูลความรู้สึกกลับไปให้สมองรับรู้ได้แบบทันทีทันใด เหมือนกับแขนขาตามธรรมชาติของเราเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังเข้าใกล้ การสร้างอวัยวะเทียมที่ทำงานได้ใกล้เคียงของจริงเข้าไปทุกทีเลยนะครับ แล้วถ้ามองไปในอนาคตล่ะครับ มีทิศทางใหม่ ๆ อะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างครับ
อืม อนาคตเนี่ยน่าจะมุ่งไปที่การทำให้การรับรู้และการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ
ครับ
ข้อต่อของแขนขาเทียมหรือ proprioception นะคะ
ให้มันเหมือนจริงที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวส่วนเชื่อมต่อกับระบบประสาทเองเนี่ยก็จะดีขึ้นไปอีก
ดีขึ้นยังไงครับ
ก็จะมีความละเอียดสูงขึ้นมาก ๆ อาจจะเป็นระดับหลายพันช่องสัญญาณเลยนะคะ
หลายพันช่อง
ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบไร้สายทั้งหมด มีความเสถียรในระยะยาว ไม่ต้องกังวลเรื่องร่างกายต่อต้านหรือการติดเชื้อมากเหมือนกับในปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งบริษัทอย่าง Neuralink หรือ BlackRock Neurotech เนี่ยเขาก็กำลังพัฒนานวัตกรรมตรงนี้กันอยู่ค่ะ
แล้วบทบาทของ เอ ไอ ล่ะครับ จะมากขึ้นอีกไหมครับในอนาคต
แน่นอนค่ะ เอ ไอ จะยิ่งฉลาดขึ้นไปอีกในการคาดเดาเจตนาของผู้ใช้
คาดเดาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีระบบกึ่งอัตโนมัติเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ใช้มากขึ้น
เช่น
เช่น ระบบอาจจะช่วยปรับแรงบีบให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติเลย เมื่อเรากำลังจะหยิบจับวัตถุที่เปราะบาง หรืออาจจะเป็นระบบที่เรียนรู้และปรับปรุงตัวเองไปพร้อม ๆ กับผู้ใช้ได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูดีมากครับ แล้วมีอะไรที่มันไกลไปกว่าแค่การทดแทนอวัยวะเดิมที่เราเสียไปไหมครับ
อืม ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างเช่น การเชื่อมต่อระหว่างสมองกับไขสันหลัง หรือ Brain Spine Interfaces ค่ะ
เชื่อมสมองกับไขสันหลังเพื่ออะไรครับ
เพื่อช่วยผู้ป่วยอัมพาตที่เกิดจากไขสันหลังบาดเจ็บ ให้สามารถกลับมาขยับแขนขาของตัวเองได้อีกครั้ง
ขยับแขนขาตัวเอง
ใช่ค่ะ โดยใช้สัญญาณจากสมองเนี่ยไปกระตุ้นกล้ามเนื้อโดยตรงเลย ข้ามส่วนที่เสียหายในไขสันหลังไป
อ๋อ เหมือนสร้างทางเบี่ยงให้สัญญาณ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ แล้วด้วยนะคะ ที่ทำให้ผู้ป่วยกลับมาเดินได้อีกครั้ง
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ แต่ทั้งหมดที่พูดมานี่ฟังดูแล้วคงต้องใช้เวลาแล้วก็การลงทุนมหาศาลเลย แล้วถ้ากลับมาที่ปัจจุบันล่ะครับ การนำเทคโนโลยีพวกนี้ไปใช้จริงในโลกของเราตอนนี้ มันไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ ถ้าเป็น บี ซี ไอ แบบที่ฝังในสมองโดยตรงเลย อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่า ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในการวิจัยทางคลินิกเป็นหลัก มีผู้เข้าร่วมโครงการหลัก สิบ คนทั่วโลก
ครับ ยังไม่แพร่หลาย
ใช่ค่ะ ส่วนระบบที่เอ่อค่อนข้างก้าวหน้าอย่าง อี โอ พี อาร์ ที่ยึดกับกระดูกแล้วก็เชื่อมต่อกับเส้นประสาทก็เริ่มมีผู้ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันอยู่บ้างแล้ว แต่ก็ยังจำกัดมากๆค่ะ
ครับ แล้วแบบไหนที่พอจะมีใช้จริงเยอะหน่อยครับ
ที่แพร่หลายแล้วก็เป็นเชิงพาณิชย์จริง ๆ เลยก็คือแขนกลแบบ Myoelectric หรือ อี เอ็ม จี ที่ใช้สัญญาณกล้ามเนื้อเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ แบบ อี เอ็ม จี
ใช่ค่ะ แต่จะใช้ควบคู่ไปกับ เอ ไอ ที่ช่วยแยกแยะรูปแบบการเกร็งกล้ามเนื้อ หรือ Pattern Recognition ทำให้ควบคุมได้หลาย ๆ ท่าทางมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมีหลายยี่ห้อในตลาดแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มมีการนำการผ่าตัด ที เอ็ม อาร์ เข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพให้มากขึ้นด้วย
ครับครับ พอจะเห็นภาพแล้วครับ แล้วผลกระทบต่อชีวิตของผู้ป่วยจริง ๆ ที่ได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง มีเรื่องราวอะไรที่พอจะสะท้อนคุณค่าของมันได้บ้างไหมครับ
โอ้ มีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเยอะมาก ๆ เลยค่ะ อย่างเช่นคุณแจนเชเวลร์แมนนะคะ ที่เธอเป็นอัมพาตเกือบทั้งตัวเลย แต่สามารถใช้แขนกลที่ควบคุมด้วยสมองเนี่ย หยิบช็อกโกแลตทานเองได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี
โห แค่หยิบของกินเองได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นอัมพาต
ใช่ค่ะ หรืออย่างคุณแมกโนสที่เราพูดถึงที่ใช้แขน bionic จากระบบ eOpera เนี่ยเขาก็กลับไปทำงานขับรถบรรทุกได้
ครับ กลับไปทำงานได้
ค่ะ หรือทหารผ่านศึกบางคนที่เล่าว่า แค่เขาคิดแขนเทียมมันก็ขยับตามได้เป็นธรรมชาติมากๆ หรือความรู้สึกที่ได้สัมผัสมือของลูกผ่านแขนเทียมได้อีกครั้ง
อืม
คือมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะ แต่มันคือการคืนความเป็นอิสระ แล้วก็คุณค่าในตัวเองกลับมาให้พวกเขาค่ะ
ใช่ไหมครับ กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้
แน่นอนค่ะ มันยังมีความท้าทายใหญ่ ๆ อยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ
แพงมากแน่
แพงมาก ๆ ค่ะ แขนขาเทียม บี ซี ไอ ขั้นสูงสูงเนี่ย ราคาอาจจะสูงถึงหลายล้านบาทได้เลย ซึ่งประกันสุขภาพส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็ยังไม่ครอบคลุม
ๆ ครับทำให้การเข้าถึงมันจำกัดมาก
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะจำกัดอยู่แค่ในโครงการวิจัย หรือผู้ที่ได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษ อย่างที่สองก็คือ กระบวนการเรียนรู้แล้วก็การฟื้นฟูค่ะ
ๆ ต้องฝึกหนักเลยไหมครับ
ต้องใช้เวลาฝึกฝนนานเป็นเดือนๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องอาศัยความมุ่งมั่นสูงมากๆ จากตัวผู้ป่วยเอง แล้วก็ต้องมีทีมผู้เชี่ยวชาญสหสาขาวิชาชีพคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งมักจะมีแค่ในโรงพยาบาลใหญ่ ๆ เท่านั้นค่ะ
ทีมสหสาขานี่มีใครบ้างครับ แล้วการฝึกนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ก็จะมีทั้งนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด
อืม
วิศวกร ชีวการแพทย์ค่ะ การฝึกก็จะเริ่มตั้งแต่การปรับเทียบสัญญาณ ให้ระบบรู้จักกับผู้ใช้คนนั้นๆก่อน
ครับ
แล้วก็จะค่อยๆ ฝึกควบคุมการเคลื่อนไหว จากท่าง่ายๆ ไปหาท่าที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีการใช้เทคโนโลยีอย่าง วี อาร์ หรือเกม เข้ามาช่วยให้การฝึกมันน่าสนใจ แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ
เหมือนเล่นเกมเพื่อฝึกใช้แขนกล
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จมันก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของผู้ป่วยเอง แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์นั้นๆ เนี่ยมันใช้งานได้ดีจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเขาหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ตอนอยู่ในห้องแลบ
เรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันนี่ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นสำคัญเลยนะครับ เคยได้ยินว่ามีปัญหาที่คนได้รับแขนขาเทียมไปแล้ว สุดท้ายก็เลิกใช้ไปเลยก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ปัญหาเรื่องการเลิกใช้หรือ abandonment เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ปัจจัยที่จะทำให้คนยอมรับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่อไปได้เรื่อย ๆ ก็คือ หนึ่ง. อุปกรณ์มันต้องควบคุมได้ง่ายเป็นธรรมชาติ
ครับ
สอง. ต้องให้ความรู้สึกตอบกลับหรือ sensory feedback ที่ดี สาม. คือต้องมีประโยชน์ใช้สอยที่ชัดเจนจริง ๆ เหนือกว่าวิธีแก้ปัญหาแบบเดิม ๆ ที่เขาเคยใช้
อย่างพวกแขนขาเทียมแบบเก่า หรือไม้เท้า
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องสะดวกสบายในการใส่ การถอด การชาร์จไฟ ไม่เทอะทะจนเกินไป แล้วก็การสนับสนุนทางด้านจิตใจก็สำคัญมาก ๆ เช่นกันค่ะ
ครับ สรุปแล้วเนี่ย เทคโนโลยีแขนขาเทียมควบคุมด้วยสมองนี่กำลังก้าวหน้าไปเร็วมาก ๆ เลยนะครับ เป็นการผนวกความรู้จากหลายศาสตร์จริง ๆ ทั้งด้านประสาทวิทยา วิศวกรรม แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ ความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์เราเอง
ใช่เลยค่ะ มันกำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงความเป็นไปได้ในการฟื้นฟูการเคลื่อนไหว แล้วก็การรับความรู้สึกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังมีความท้าทายอยู่มาก ทั้งเรื่องราคา การเข้าถึง แล้วก็ความซับซ้อนในการใช้งาน
ครับ
แต่ว่าเรื่องราวของผู้ที่ได้ใช้เทคโนโลยีนี้จริง ๆ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณค่า แล้วก็ความหวังที่เทคโนโลยีนี้มอบให้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกถึงแก่นสำคัญ แล้วก็ภาพรวมของเทคโนโลยีที่น่าทึ่งนี้กันไปพอสมควรแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ ดูนะครับ
ค่ะ
ว่านอกเหนือไปจากการฟื้นฟูความสามารถที่เสียไปแล้วเนี่ย เทคโนโลยีที่มันเชื่อมต่อสมองกับเครื่องจักรได้โดยตรงแบบนี้ มันจะเปลี่ยนความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจิตใจ ร่างกายแล้วก็เทคโนโลยีไปได้อย่างไรบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
และถ้ามองไปให้ไกลกว่านั้นอีกนิด มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีแบบนี้อาจจะไม่ได้ถูกใช้แค่เพื่อการทดแทนสิ่งที่ขาดหายไป แต่ถูกนำไปใช้เพื่อเสริมความสามารถของมนุษย์ ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดทางชีวภาพเดิมๆไปเลย
โห
ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.